สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำชีสเค้กหน้าไหม้มินิ สูตรนี้ส่วนผสมน้อยทำง่าย รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูนี้ส่วนผสมไม่เยอะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกก็คือวิปปิ้งครีมแม่ซีใช้ยี่ห้อแองเกอร์นะคะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายบดละเอียด ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายสำหรับทำเบเกอรี่ก็ได้ เวลานำมาทำขนมจะได้ละลายง่ายๆค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 1 2 ฟอง เราจะใช้เต็มฟอง 1 ฟอง แล้วก็ใช้เฉพาะไข่แดงอีก 1 ฟองค่ะ ครีมชีสแม่ซีใช้ยี่ห้อนี้เลยนะคะ แป้งเค้กหรือใครจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะผลไม้ตกแต่งอันนี้เลือกตามชอบได้เลย แม่ซีมีสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ สุดท้ายกลิ่นวานิลาค่ะ วิธีการทำก็เทครีมชีสที่นิ่มๆแล้วลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ครีมชีสไม่จำเป็นต้องเย็นจัด นำออกมาจากตู้เย็นวางไว้ในอุณหภูมิห้องจนกระทั่งชีสนิ่ม เวลานำมาตีก็จะตีได้ง่ายค่ะ วันนี้แม่ซีจะตีด้วยเครื่องตีมือถือ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องตีมือถือแบบนี้สามารถใช้ตะกร้อมือได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องตีใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่แม่ซีมีตัวนี้อยู่แล้ว ก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะ จากนั้นเราจะตีด้วยสปีดกลาง จนกว่าตัวครีมชีสเนี่ยจะเนียนแล้วก็นิ่มดีค่ะ พอครีมชีสนิ่มดีเราก็ใส่น้ำตาลบดละเอียดลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายดีก็ใส่ไข่ไก่ค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเนียนดีก็ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ นมข้นจืด ตีให้เข้ากันค่ะ เราตีแค่พอให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องถึงกับขนาดขึ้นฟูค่ะ สุดท้ายที่จะใส่ก็คือแป้งนะคะ แม่ซีจะร่อนลงไปด้วย จะได้เข้ากันได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแบบนี้ก็เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมตัวนี้ไปเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ พิมพ์ที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นพิมพ์ขันข้าวขนาด 10 เซนค่ะ แล้วก็จะกรุด้วยกระดาษไขนะคะ วิธีการตัดกระดาษไขขนาดประมาณ 7 คูณ 7 นิ้วค่ะ แล้วก็การกรุทำแบบนี้เลยค่ะ ใช้มือนะคะ กดเข้าไปแบบนี้เลย ถ้ามีพิมพ์อีกอันนึง เราก็ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็จัดด้านขอบนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่เท่ากันไม่สวยงามก็สามารถตัดแต่งได้ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ทำให้ดูอีกอันค่ะ กดลงไปได้เลย บีบส่วนผสมใส่พิมพ์เลยค่ะ ไม่ต้องเต็มพิมพ์นะ ให้เหลือสักประมาณ 1 เซนหรือว่า 1 เซนครึ่งก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ สูตรนี้แม่ซีทำได้4ถ้วยค่ะ จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันเกลี่ยให้เท่ากันค่ะ เกลี่ยให้หน้าเสมอกันนะคะ ขนมของเราก็พร้อมที่จะนำเข้าเตาอบแล้วค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาอบล่วงหน้าไว้สัก 20 นาทีนะคะ โดยใช้ไฟอยู่ที่ 200 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ และจะใช้เวลาอบขนมอยู่ที่ 22-25 นาที หรือให้สังเกตนะคะ ว่าหน้าขนมมีสีเข้มตามที่เราพอใจแล้วหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็สามารถนำออกมาได้เลยค่ะ ตอนนี้ชีสเค้กหน้าไหม้ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้ในพิมพ์แบบนี้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ จากนั้นก็นำออกจากพิมพ์แล้วก็ตกแต่งหน้า แล้วก็ชิมได้เลยค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถยกออกมาจากพิมพ์ได้เลยนะคะ จริงๆขนมตัวนี้ถ้านำไปแช่เย็นก่อนทานจะยิ่งอร่อยมากขึ้นนะ จากนั้นก็ตกแต่งหน้าขนมให้สวยงามด้วยผลไม้ที่เราเตรียมไว้ค่ะ สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นะคะ ดูดีมีราคาขึ้นมาเลยค่ะ หรือจะวางสตรอเบอรี่คว่ำไว้แบบนี้ก็สวยค่ะ เพราะว่าสีจะดูตัดกันดีนะคะ และแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ ดูเนื้อนะคะ นุ่มๆเลยค่ะ ป้อนให้ทุกคนเลยค่ะ เนื้อเค้กมีความเนียนนุ่มละมุนลิ้น รสชาติกำลังดี ไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ สูตรนี้เปรี้ยวนิดๆ หอมมันอร่อยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเกิดเรานำขนมไปแช่เย็นก่อนทานเนี่ย ขนมจะเซ็ตตัวดีแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอน และสำหรับวันนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ